สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมในเกม Gangstar Vegas ก็คลิปนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับอัปเดต ยี่สิบ ที่จะมาเร็วๆนี้ ก็จะมีภารกิจหนี้ปีศาจราชัน ซึ่งจะมาในอัปเดต ยี่สิบ นี้ นี่นะครับผมหนี้ปีศาจราชัน ซึ่งซึ่งตอนนี้ยังล็อกอยู่ไม่สามารถเล่นได้ ก็ผมได้ข่าวมาแล้วว่าอัปเดต ยี่สิบ นี้ในช่วงปีใหม่หรือคริสต์มาสก็จะมีภารกิจให้เราเล่นได้ ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามชม ผมก็ค่อนข้างมั่นใจนะว่าข่าวที่ผมไปเจอมาหรือไปเห็นมานี่ข่าวจริง ก็เดี๋ยวให้ไปดูรูปรูปหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับหนี้ปีศาจราชัน อ่า นี่นะครับผม เป็นรูปรูปหนึ่งที่เกี่ยวกับภารกิจหนี้ปีศาจราชัน ซึ่งดูจากรูปแล้วสังเกตในหลาย ๆ อย่างก็คือ มีหุ่น เอ้ย มี มีซาตานคุมเจ้าเจ๊เนี่ย ไอ้เจ๊เสื้อ เสื้อแดงที่มันคุมเราอีกทีหนึ่ง ซาตานคุมเจ๊ แล้วเจ๊ก็คุมเรา เชิด เชิดตัวเรานะผม ดูดีๆที่ขาของไอ้มีหุ่นอยู่ตรงระหว่างขาของเจ๊เนี่ยกำลังเชิดอยู่ก็เป็น ซึ่งมันก็คือตัวเรานั่นเอง เราโดนเจ้าเจ๊นี่เชิด แล้วเราก็ แล้วเจ๊นี่ก็โดนไอ้ซาตานนี่ควบคุมอีกทีนึง โอ้โห ผมนี่ซับซ้อนเหลือเกิน มันจะควบคุมอะไรนักหนา นี่แหละ ภาพ ภาพหนึ่งที่อยู่ในส่วนหนึ่งของภารกิจหนี้ปีศาจราชัน อืม ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างมากเลยล่ะ อ่า นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับอัปเดต ยี่สิบ ที่กำลังจะมาถึงนี้ในช่วงปีใหม่หรือคริสต์มาส ซึ่งอาจจะมีภารกิจหนี้ปีศาจราชันมาด้วยในอัปเดตนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามผมด้วย แปลเป็นภาษาอังกฤษก็คือกด subscribe นั่นเอง ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนหรือข่าวนี้ไม่ตรงกับที่ผมพูดก็ต้องรอดูกันว่าอัปเดต ยี่สิบ นั้นจะมีภารกิจราชันมาจริงๆหรือเปล่า ว่าข่าวที่ผมไปเจอมานั้นเป็นข่าวจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวรอดูกันเพื่อให้ความแน่ใจ ก็ไปแล้วนะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมก็ไปละ บ๊ายบาย